ยิ้มหวานว้ายค่ะว่าพลิกพลิกพลิก ได้ไหมเอาพลิกไปเลยแม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่าอ่ะ พลิกไปสิ ค่อยๆพลิกทำไงทำไง ทำยังไงล่ะลูก ทำไงแม่ไม่ดุอย่าทับแขนตัวเองเจ็บ เจ็บลูกเจ็บ เออ จริงๆไม่ต้องมาหัวเราะอ่ะ เอาพลิกไปสิลูก เออ พลิกเลย นี่เอาผ้ามาอุดจมูกไม่ได้อยู่คนเดียวหายใจไม่ออกนะคะ อืมโอเคไหม พอแล้วเนาะเจ็บแขนเนาะ มา ฮะ จะคุยอะไรอะเหรอ เหรอโอเค โอเค คุยอะไรเหรอมันคืออะไรอะเหรอ มันก็ โอเค เออ โอเค อะไร โอ้ยรุนแรงเหลือเกิน นอน นะคะ นอนได้แล้วนะคะลูก ไม่ยิ้ม นี่มันกี่ทุ่มเข้าไปแล้วลูกจะห้าทุ่มแล้ว ไม่ ไม่ไปไหนแล้ว ไม่เดินไม่อะไรทั้งนั้นเลย อืมไปเถอะ <laughs> โอ้ย ตาเอ๋ ตาเอ๋ เอ๋ ตาเอ๋ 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 อะไรอะเรา I love mama. You love mama. You love mom. Okay? You love mom. Okay? <laughs> Uh, uh, you love mom. Okay. Uh, mm.
อืม จะลุกไปไหน จะลุกนั่งไปไหน จะรีบไปไหน ฮะ จะรีบไปไหนเหรอ <laughs> จะรีบไปไหนคะ จะรีบนั่งไปไหนคะ ฮะ เพิ่งสี่เดือนเอง ฮะ ไม่ต้องมาทะเลนอ่ะ ไม่ต้องมาทำท่าทะเลนอ่ะ อาจารย์เหรอ <laughs> ทำไมคะ ทะเลนทำไม ทะเลนจังเลย หืม หืม คะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงเหรอ ใช่เหรอลูก <laughs> เออ
ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วเอออะไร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 ไม่คว้าไม่คว้า อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว
ปู่ย่าล่ะ
หวานจ้ะ ส่งไปให้แม่เพิ่นเบิ่งแหน่ตอนอยู่ในกะละมัง
โอ้ยสนุกใหญ่สนุกใหญ่กระมังใหม่ สนุกใหญ่เลย จะเอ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 อ้ายชอบ โอ้ยเจ็บมือนะลูกเคาะอะไรนั่น
อ่ะยิบยิบยิบ
เจ็บมือนะเคาะอะไรนะ อืมเข้าปากอย่าง
สบาย
ตาเอ๋มามาตาเอ๋ คุยกับมาม่าหน่อยเลย เอ้ย ไม่หยิกปาก อืม เออ ตาเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋ลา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  มาจ้ามาจ้า มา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 ทำอะไรกินข้าวยัง มามา มามากินข้าวยังมามา เต้ย จูจู ใจ จุย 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 วันนี้วันที่สามแล้วนะ หืมนอนโรงพยาบาลวันที่สามแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง หืม ไหนเล่าอาการให้ป้าฟังสิ ฮะ พยาบาลทำอะไรบ้างไหนเล่าให้ป้าฟังสิ หืม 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 คุณหมอใจดีไหมเล่าให้ป้าฟังสิหืม หืม อาปูเลยเหรอ หืม ไหนเล่าสิมีอะไรบ้าง อ่า <laughs> อากูกูกาก้าเหรอลูก ทำอะไรเนี่ยฟูฟูเขาขู่ใครเหรอ ขู่ใครฟูฟู อ่ะยิ้ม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  อากูกูกากา
นี่ ไอ้พวงกุญแจ เขาไม่ได้จ่าย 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 ปึ้ง เฮ้ยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ กันไว้
อ่า อ่า <laughs> เล่นดีๆเล่นดีๆเลยเอ้ย เอ้ยเล่นกับพี่จ๋าดีๆจ๋าจิ๊กเจ๊ก พี่จ๋าจิ๊กเจ๊กอะ <laughs> อืมจ๋า พี่จ๋าจิ๊กเจ๊กลูก เออ มันเขี้ยวเหรอ นี่เนี่ย นี่เนี่ย <laughs> อืมอืม โอ้โอ้โอ้ ทำไรทำไร จะกินจะกินจ๋าเหรอจะกินพี่จ๋าเหรอไอ้ ฮิ ฮิ จ้า โอ้ย Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะเป่าแล้วเป่าเป่าอ่ะเป่าเป่า จริงจริงจริง
ชอบไหมลูก
ชอบพยักหน้าเลย
ชอบไหม
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ
อ่าได้ ตองเตย